แอฟ ทักษอรโพสต์คลิปแฉเพื่อนรักคนนี้ให้เห็นกันไปเลยเป็นยังไง อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างแอฟ ทักษอร โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก และเป็นที่รักของทุกคน นอกจากเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้ว ตามงานอีเวนต์ต่างๆ เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรม อย่างล่าสุด แม่แอฟได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรม เป็นคลิปร่วมงานคู่กับอั้มอธิชาติ ชุมนานนท์ พร้อมระบุแคปชั่นว่าแฉเพื่อนรัก งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับเห็นแล้วถึงกับอดใจไม่ไหว ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมทั้งลุ้นว่าทั้งคู่จะมีผลงานละครร่วมกันหรือเปล่า